ทีมงานทำงานหน่อย
ทีมงานคะ ทีมงาน
หลอกล่อนิดนึง
แบตหมดเฮ้ยใครใครลืมเสียบแบตทีมงานแล้วหรือเปล่าเนี่ยแบตหมดนะ
อ่ะ อันนี้ซ้อม อันนี้ซ้อม หลอกคู่แข่งขันของเรานะครับผม
เออคุณคะเชื่อดิฉันไหมว่าเรากว่าบอมบอมจะมาคุณแม่แต่กว่าเนี่ยแหละ
เหนื่อยก่อน
อยู่
หมดแรง
เอาทีมงานยาดมยาหอมยาหมองเตรียมไว้สักนิดหนึ่ง
อ่ะ น้องบอมบอมครับ อยู่ไหนเอ่ย บอมบอมมามาแล้วมาแล้ว
มาแล้วค่ะ
เอาอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเลย บอมบอมอยู่ฝั่งนู้นเลยครับ ทีมงานครับ รับน้องบอมบอมด้วย ทีมงาน ฮัลโหล บอมบอมมาแล้วครับ ทีมงานจะสนุกกับข้างหลังอยู่ อันนี้ครับน้องบอมบอม อ่ะ กติกาอย่างที่บอกไปครับ เดี๋ยวเราให้สัญญาณ
ใช่แล้วค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เรียกน้องได้เลยว่า เร็วมาหาแม่มา เร็วมาหาพ่อมา อ่า
ใช่แล้วค่ะจะเรียกชื่อน้องต่อเนื่องเลยก็ได้เช่นกัน
ใช่ครับผม อยากได้ไมค์ไหมครับ
ไม่เอาค่ะไม่รู้สึกกลัวกลัวเราพูดเยอะไปเปล่า
ไม่อยากได้ ไม่ซ้อมไหมซ้อมไหมครับ ไม่เป็นไรอ่าสบายสบายชิวๆถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสอง
เออ ชิวๆฉันรู้ว่าลูกฉันเดิน
เอ๊ะ หลงแม่กันแล้ว